ครับจริงๆต้องบอกว่าคำว่าเข็มเหล็กเองเนี่ยนะครับก็เราตั้งใจว่าเราจะเป็น หนึ่งในสามฐานรากนะครับของวงการก่อสร้าง ฐานรากที่หนึ่งคือเข็มปูน นะครับแล้วก็เข็มไม้ แล้วอันที่สามคือเข็มเหล็ก ขอเป็นหนึ่งในสามของวงการก่อสร้างเนี่ยครับนี่คือ vision นะครับ mission เนี่ยก่อนทำให้ทุกคนรู้จักเข็มเหล็กได้เนี่ยมันต้องผ่านเข็มคำว่าเข็มปูนเข็มปูนเข้ามาเป็นร้อยปีแล้วเนาะนะครับเข็มไม้ก็มาหลายเป็นร้อยร้อยปีเหมือนกันนะครับส่วนเข็มเหล็กเนี่ยเพิ่งมา ทุกอย่างก็จะเป็นโจทย์ต่อเข็มเหล็กว่าทำยังไงให้เข็มเหล็กเนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้นะครับทำให้คนรู้จักได้มากที่สุดอะนะครับทำยังไงนะครับก็เลยเป็นความร่วมมือระหว่างระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับกับภาคเอกชนอย่างเราครับผมประมาณนั้นต้องบอกว่าจริงๆเราพัฒนาตัวเองนะครับตลอดเวลานะครับอย่างเช่นเข็มเหล็กเมื่อยุคผมที่เริ่มต้นเนี่ยเราใช้เป็นเข็มเหล็กตัวรุ่นสั้นสองเมตรเป็นหลักนะครับเพราะเราคิดว่ามันลงตัวกับวัสดุอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ลูกค้าก็น่าจะ accept เรื่องนี้เนื่องจากว่าเราพัฒนาตัวเองมาจากเรื่องของงานโซลาร์ฟาร์ม นะครับเข็มมันจะสั้นเราก็เลยแค่นี้น่าจะอยู่ละนะครับจน เราทำงานแล้วก็ออกงานวิจัยนะครับก็เข้าไปหาลูกค้าวิจัยตลาดนะครับเข้าไปหาลูกค้าก็จะได้โจทย์มาว่าเฮ้ยเข็มของปูนเนี่ยเขายาวไปถึงดินดานนะลึกไปถึงต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรทำไมเข็มเหล็กมันสั้นแล้วมันจะรับแรงได้เหรอนะครับก็กลายเป็นโจทย์ว่าเราบังเอิญเราได้งานจากจากของเอ่อเอ่อภาคเอกชนรายใหญ่รายหนึ่งได้มีโอกาสไปทำริมแม่น้ำเจ้าพระยาลึกลงไปต้องสามสิบสี่เมตรเราก็เลย ตอบโจทย์เรื่องพวกนี้แล้วพัฒนาตัวเองกลายเป็นเข็มเหล็กซีรีส์ดี ตอนนี้มีซีรีส์เยอะแยะเลยนะครับในในวงการเพิ่มขึ้นเพื่ออะไรเพื่อตอบโจทย์ กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก นะครับอันนี้ก็จะเลยกลายเป็นกลายเป็นอันหนึ่งที่เรามีความภูมิใจนะครับส่วน wording ต่อไปในปีหน้าๆแล้วกันนะครับสิ่งที่มันเป็นเข็มเหล็กคือเข็มเหล็กเนี่ยเป็น underground นะครับใต้ดิน วันนี้เรากำลังพัฒนาคำว่า above ground เริ่มต้นด้วยเข็มเหล็กและ above ground คืออะไรอย่างเช่นงานเสาไฟนะครับงานรั้วนะครับงานโครงสร้างโซล่าที่กำลังฮิตกันเลยนะครับว่าจะมีประมูลกันเนี่ยนะครับงานบ้านอยู่อาศัยนะครับงานอื่นๆที่ที่อยู่บนดินแล้วต้องพัฒนาด้วยตัวเข็มเหล็กเองเนี่ยเรากำลังทำวิจัยเรื่องนี้เยอะมากครับด้วยมุมงานของตัวเข็มเหล็กเองเนี่ยคือฐานราก ต้องเราเคยทำ research มาอยู่อยู่ครั้งหนึ่งนะครับว่าด้วยตัวงานก่อสร้างเองเนี่ยนะครับคิดเป็น volume ก็คือแค่ value อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานก่อสร้างทั่วประเทศไอ้ไอ้ จี ดี พี ของประเทศนะครับคือ จี ดี พี สมมติ จี ดี พี ประเทศไทย สิบห้า ล้านล้านบาท งานก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท งานก่อสร้างโดยรวมทั้งหมดนะครับนะฐานรากเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานก่อสร้างก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท เป็นงานก่อสร้างฐานรากระบบใหญ่พวกอาคารใหญ่ๆประมาณ ห้าหมื่น ล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นงานฐานรากเราเรียก Lightweight Foundation เข็มเหล็กก็จะเป็นหนึ่งในนี้อยู่ในนี้ ซึ่งตลาดยังอีกเยอะมากที่เราจะพัฒนาเข้าไปอยู่ในวงการนี้นะครับ แต่ผมว่าด้วยมุมตั้งแต่โควิดมาหรืออะไรมาก็ตามเนี่ย งานก่อสร้างงานงานที่อยู่อาศัยไม่ค่อยได้ลด มันเติบโตตลอดเวลา เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เติบโตหวือหวาเหมือนเหมือนธุรกิจเทรนด์ดิจิทัลหรืออะไรแต่เติบโตแน่ใครเข้าวงการเนี้ยถ้าพัฒนาตัวเองมีโอกาสเติบโตไปได้อยู่แล้วครับประมาณนั้น ผมมองประเด็นอันหนึ่งแล้วกันว่าในมุมของเอ่อปัจจุบัน งานก่อสร้างเรามาวิเคราะห์ก่อนว่าปัญหาของงานก่อสร้างปัจจุบันคือ แรงงานที่ ทุกคนน่ะหาไม่ค่อยได้หรอก นะครับถึงได้ก็ราคาที่สูงมากเพราะอะไรมันเป็นงานเลอะเทอะงานงานไม่สะอาดนะครับต้องคลุกกับดินต้องแบบทุกอย่างมันมันจะใช้ คือไม่มีใครอยากเข้ามานะครับผมว่ายุคต่อไปเนี่ยเป็นยุคเครื่องมือ นะครับยุคเครื่องมือในการทดแทนเรื่องเกี่ยวกับ งานก่อสร้างนะครับไม่ว่ารถเครนไม่ว่ารถเขาเรียกว่าแมคโครตัวเล็กเข้ามาแน่นะครับเข็มเหล็กก็จะอยู่ในยุคนี้นะครับเพราะว่าเราใช้สมมติเราใช้คนสามคนในการทำงาน ถ้าเป็นงาน ใช้บุคลากรนะครับใช้ใช้คนงานอาจจะต้องเป็นสิบคน ซึ่งเราลดตรงนี้ลงมาเนี่ยถือว่าในมุมของงานก่อสร้างเนี่ยมันมีประโยชน์กับวงการก่อสร้างเพราะถ้าวงการก่อสร้างเริ่มได้ ช้านะครับคุณก็เก็บเงินช้าอย่างเราไปช่วยให้กับวงการก่อสร้างที่ทำงานได้เร็วขึ้น นะครับก็ ผู้รับเหมาก็จะเก็บเงิน end user ได้เร็วขึ้น ประมาณกำไรช่วยกันสร้างกำไรให้เร็วขึ้นแล้วโจทย์ก็คือ ตัวสินค้าพวกนี้เราสามารถ export ไปต่างประเทศได้ ตลาดอาเซียนตลาดที่ที่เรากำลังไปเนี่ยนะครับเหมือนเป็นพันธมิตรแล้วกันแล้วกันคือวันนี้เรามีเป็น partner กับ เอส ซี จี เราเป็น partner กับเอ่อ ไอไอเชอร่านะครับเอ่อพวกนี้นะครับถามว่าวงการเนี้ยมันยังขยายตัวขนาดไหน สมมุติเราจับมือเป็น partner กันเราสามารถไปเปิดตลาดตามภูมิภาคได้ได้ทั้งหมดนะครับตลาดพวกนั้นครับประมาณนั้นครับการที่จริงๆผมไม่รู้จะจะตอบถูกตอบผิดตรงนี้นะครับผมว่าการงานก่อสร้างแล้วกันนะครับผมว่า คำว่ายั่งยืนเนี่ยเราเราอยู่ในโลกสมัยใหม่นะนะครับอะไรก็ตามเราพยายามต้องคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ ให้กับสังคมได้อยู่แล้วนะครับในมุมคำว่ายั่งยืนเนี่ยนี่คือนี่คือความ ยั่งยืนเลยนะครับว่าสมมติเรา create ออกมานะครับสินค้าอย่างหนึ่งเราต้องมองคำนึงถึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับอย่างยกตัวอย่าง เวลางานก่อสร้างเนี่ยเขาก็ต้องไปวัดเรื่อง carbon footprint ต่างๆนะครับเข็มเหล็กเราไม่มีการขุดดินสักเม็ดหนึ่งออกมาจากพื้นที่ อย่างเงี้ยต่อไปเราก็จะโยนโจทย์เนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาอุตสาหกรรมโยนโจทย์เข้าไปว่าถ้าเข็มเหล็กติดไปล้านต้นไม่ต้องขุด ไอ้ footing ออกมาเราประเทศจะได้ประโยชน์อะไรจากคาร์บอนเครดิตตัวนี้ประมาณอย่างเงี้ยนะครับคือมีหลายๆตัวงานก่อสร้างที่เร็วขึ้นทำให้ อะไรมันมันเติบโตได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ